ขาวสิทธิ์แก้วประพลสามยกต่อจากนี้ไปใครนอกใครชมเลยครับ
มาดูครับมาแล้วนะครับกลางเวทีซ้ายกับซ้ายครับวันนี้ครับ
เอาละครับ
นี่ฮะเปิดมาในยกแรกนี่ หลายคนลุ้นเลยนะครับว่าจะมีน็อกมีนับหรือเปล่าครับ ต้องบอกว่าเป็นไฟท์หนึ่งที่เขาสองคนจะต้องจดจำไปตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้ครับ
เอาละครับนี่ครับ คือคู่ที่ เราจะรู้ครับหนึ่งคนที่เข้าไปยืนรอครับในการชิงเงินรางวัลสูงถึงหนึ่งล้านบาทครับ เป็นคู่แรกครับตั๋วใบแรกครับจะเป็นของใครครับเตะ
โอ้โ
โอ้โห
ซ้ายโอ้โห
ห
โอ้โหทักทายดอกนี้ครับหนักๆแรงๆแน่นๆโอ้โหมาซ้ายตามมา
โอ้โห อย่างที่บอกครับว่าคู่นี้เนี่ยอาจจะดูออกอาวุธกันไม่ได้ตลอดแต่ออกทีไรนี่หนักสะเทือนไปยันคนดูเลยครับดูครับเกี่ยวแล้วไต่ขาไปที่นึงตามมาซ้ายศอกซ้ายมาแล้ว
โอ้โห โอ้โห เอาโอ้ โอ้โ
แม่
โอ
ห
้
มียิ้มครับยิ้มแบบนี้ยังไงครับพี่แชมป์
อะ ยิ้มเก็บอาการครับแต่โดนเข้าไปครับแม่เชื่อได้ว่ามีอาการเจ็บนะครับต้องตอบโต้บ้างครับแต่ด้านมังกรขาวครับ รับเยอะๆไม่ดีครับเพราะว่าอาวุธหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์นี่โอ้โหพอๆกับไม้หน้าสามขึ้นไปหัวเลยครับบางทิพย์ครับ
นั่นแหละครับนักแข้งครับออกแบบถูกวิธีครับ ไม่ใช่สวยงามอย่างเดียวมันเจ็บด้วยครับแข้งซ้ายโอ้โห มังกรขาวฮุกขวาขึ้นเอาขวดได้โดนมาเอาบวก
โอ้ย โอ้ย
บวกเข้าไปโอ้โหศอก
เอาแล้ว มาแล้ว
ศอก
ศอกเจอศอกเอาโดนไปทีนึงยังไงครับมังกรขาวก็ไม่กลัวครับแต่ต้องระวังครับโค้ชนายเพราะว่าตัวเองก็อาจจะเคยโดนส่วนโดนโดนนับมาแล้วนะครับ
โอ้โห ไปมีเรื่องกันมาตอนไหนครับสองคนนี้
โอ้ดูหมันเขี้ยวครับหมันเขี้ยวด้วยกันทั้งคู่ครับ
โอ้โห
เอาครับถีบกรครับด้านสิบหมื่นครับ พยายามที่จะ ตัดเวทีแคบลงครับเตะซ้ายครับ
โอ้โห
บวกหมัดครับอ้าวดันลงไปก่อน
โอ้โห
อย่างที่บอกคู่นี้ครับอาจจะต้องหาจังหวะแต่จังหวะมาเมื่อไหร่นี่อาวุธตามมาแน่นอนครับ กลับมากลางเวทีครับค่อยๆเดินเข้าหาครับสังเกตเห็นครับสิบหมื่นเป็นฝ่ายเดินอย่างเดียวครับตอนนี้ก็มีซ้ายไปทีนึง
โอ้โห
มังกรขาวเองก็เรียกว่ารักษาระยะได้ครับมีแข้งขวาไปสองทีสวยงามเอ้ามาซ้ายมาแล้วจังหวะมา
โอ้เอาเอา มาซ้ายเอาศอกมา
อย่างไงครับแหมต้องบอกว่าอาวุธซ้ายนี่เด็ดจริงๆครับนี่ฮะมีขวาของมังกรขาวมาทีนึงครับโอ้เสียวไส้เหลือเกินครับ
โอ้ แม่ซ้ายกับซ้ายทางเดียวกันครับโค้ชนายไม่สนแล้วครับอาวุธหน้าอาวุธนำครับเน้นแข้งซ้ายมาซ้ายศอกซ้ายอย่างเดียวครับมังกรขาวซ้ายสวนตุ้มขึ้นไป
เอาครับดูครับซ้ายครับหลุดโอ้โห
โอ้ย
ศอกครับเอาครับ เราเห็นแล้วครับว่าทางด้านมังกรขาวเนี่ยโดนแล้วทนได้ครับสิบหมื่นโดนแล้วทนได้หรือเปล่าครับ
เดี๋ยวต้องดูครับ
เป็นเรียกว่าเป็นคำถามที่สิบหมื่นก็ต้องพิสูจน์เหมือนกันละแฟนๆยอมรับในอาวุธแล้วดูครับไปมาทีนึงครับโอ้โหถึงกับกระเด็นเลยทีเดียวครับมังกรขาวโดนขาแบบนี้ยังไง
โอ้โอ้โอ้ โอ้โห จิกหน้าขา แทงหน้าขาแล้ว
เอาละฮะนี่อาจจะเป็นเรียกว่าสะสมความเจ็บปวดไปตั้งแต่ยกแรกหรือเปล่าครับโดน
จอดีๆครับยกนี้นี่มีอะไรให้ดูแน่
เอาละครับดูครับคะแนนครับยกที่ผ่านมาก็เป็นเซนันสิบหมื่นครับที่ชนะไปได้ทั้งสามเสียงครับสิบต่อเก้าในยกแรกครับ
โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ยโอ้ยโดนขาแบบนี้ครับ
ไปแล้ว
ขา
ไม่ไหว
มีอาการแล้ว
ขา
ไหวหรือเปล่า
ยังไหวหรือเปล่าครับสามสี่ทีห้าดอกมีสายมาอีกทีหนึ่งครับแม่มีอาการชัดเจนแล้วแบบนี้ครับ
ย้ำเข้าไป เอาเอาเอาโอ้โหนาทีวิกฤตรอดไม่รอดครับแต่ว่าพยายามจะกอดครับมังกรขาวยังไม่ยอมครับดูครับยังยังแข็งใจอยู่
แม่ต้องบอกว่าตั้งแต่ดอกแรกในยกแรกนะครับแต่โอ้โหโดนแบบนี้แล้วยกที่ผ่านมาแพ้ด้วยครับผมเชื่อว่าแผนในยกนี้เนี่ยคือการเดินเข้าหาสิบหมื่นแต่โดนแบบนี้ตั้งแต่ต้นยกยังไงครับพี่แชมป์
โอ้โห
โอ้ตอนนี้นี่ขาขวาเป็นขาหลักของเขาด้วยครับบางทีการที่เตะซ้ายนี่อาจจะต้องเปลี่ยนแผนแล้วครับที่แน่ๆตอนนี้นี่ถึงตัวไว้ก่อนครับโอ้โหขายังมีเหมือนมีปัญหาอยู่ครับขยโยกเข้าไปครับดูครับมังกรขาว
สับ
โอ
เจออีกแล้ว
เข้าไปโอ้โห
้
หมัดมาอีกแข้งไป โอ้โหสิบหมื่นคนนายนี่ดุต่อเนื่องเลยครับสามไฟต์ในรอบแรกก็ชกสไตล์นี้ครับวันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมครับแม้ว่าเดิมพันชัยชนะเขานั้นมีค่ามีความหมายมากมายเหลือเกินเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทกับเข็มขัดแชมป์โลกอันทรงเกียรติเอาย้ำเข้าไปย้ำเข้าไปย้ำเข้าไป้
โอ้ โอ
ย้ำย้ำโอ้โห
โอ้
นี่ฮะ
ดูครับชักจะไม่ดีแล้วครับโอ้โหดูโดนล่างก็ต้องบอกว่ามีอาการครับโดนบนก็ปลดป้องปัดป้องไม่ได้ครับ
โอ้
เอาครับ
โอ้เอาเอา
ขาขวายืนยืนไหวไหมครับบางตัว
โอ้โห
ปิดเกมได้ไหมปิดเกมได้ไหมฮะโค้ชตายครับแหม
เอาแล้ว สับ
ต้องบอกว่าหัวใจของมังกรขาวนี่ชื่นชมว่าโหดแต่หัวใจตอนนี้หัวใจอย่างเดียวไม่พอครับเอาละสอบมาแล้วครับ
โอ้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  ศอกเอา ฟัน ฟันแล้ว ดูครับโค้ชนายสับแข้งซ้ายต่อยซ้ายมามังกรขาวมีอะไรสวนขึ้นไปมีอะไรทอนไหมพยายามจะปล้ำในครับแต่ว่าโค้ชนายไม่ยอมให้ปล้ำกรรมการติดเบรกไว้ก่อนเลย
ไปครับแยกก่อนครับขยับขยโยกเข้ามาครับงัดศอกมังกรขาวรวบไปก่อนครับโค้ชนายครับ ตอนนี้นี่อึดอัดเหลือเกินครับทางด้านมังกรขาว
อีกอีกหนึ่งคำถามที่แฟนๆอยากจะรู้นะครับคือการยืนระยะของสิบหมื่นนะครับแต่วันนี้ดูเหมือนจะสบายไปอีกไฟหรือเปล่าครับ ต้องบอกว่าสะสมความเจ็บปวดไปตั้งแต่ยกแรกจนถึงตอนนี้ยังไงฮะมังกรขาวครับเปลี่ยนแผนต้องเดินครับแม่ต้องเรียกว่าต้องเอาตัวรอดให้ได้ครับ
โค้ชนายครับ เร่งเกมตั้งแต่ยกแรกครับยกสองก็สองนาทีกว่าๆครับดูครับจะปิดเกมหรือเปล่านี่ครับกวักมือเรียกมังกรขาวมังกรขาวบอกแบบนี้ผมจะเดินยังไงล่ะครับเตะผมแบบนี้ครับเอ้า ต้องปั้มในต้องสู้ในครับแม่แต่ว่าจังหวะนี้ไม่มีอะไร
เดินเนี่ยไม่เท่าไหร่ครับแต่ผมเชื่อว่า ลงไปเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้แน่นี่ครับดูครับหันหลังให้แล้วครับ
โอ้โอ้โห
ยังไงครับโดนแล้วมีอาการครับรวบกอดเอาไว้ครับ
ต้องบอกว่านาทีนี้นี่กรรมการจ้องแล้วนะครับเอาความปลอดภัยของนักมวยด้วยอาจจะให้โอกาสครับเพราะว่าถ้าพี่เลี้ยงมาดูแลประคบน้ำแข็งอาจจะดีขึ้นอาจจะมีโอกาสกลับมาฮึดกลับมาสู้ในยกต่อไปหรือเปล่าครับ
โค้ชนายยังไงครับโค้ชนายลุยเข้าไปดูครับจังหวะปิดเกมต่อยท้องก่อน
แนนทุกยกครับ ดูครับยกที่สองยกที่ผ่านมาครับก็ยังเป็นสิบหมื่นโค้ชนายครับที่เอาชนะไปได้ครับสิบต่อเก้าทั้งสามเสียงครับ
ตอนนี้นี่ฮะชัดเจนแล้วนะครับมังกรขาวถ้าไม่น็อกไม่มีชนะเลยถ้าได้นับเต็มที่ก็มีแค่เสมอครับเพราะฉะนั้นนี่ยกนี้ผมเชื่อว่าต้องเปลี่ยนแผนแล้วแหละ
ดูครับมังกรขาวลุยเข้าไปครับสองยกที่ผ่านมาทำอะไรอยู่ไม่รู้ครับแต่ว่ายกนี้นี่เปิดเกมลุยแล้วครับดูครับ ใช้ความถนัดลูกเกมของตัวเองครับปล้ำในเสียบเข่าพยายามขวางหน้าแต่ว่าโค้ชนายไม่ยอมครับ
ดูครับก็พยายามที่จะเร่งแหละครับสถานการณ์มันบีบแล้วครับ
โอ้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 
สับศอก โอ้ยเอาเลยครับมีหมีมีเหมือนกันครับสับศอกเอาครับมังกรขาว
เออเออ โค้ชนาย
แหมแล้วสิบมือเนี่ยต้องบอกว่าประชิดแบบนี้แกก็ไม่กลัวครับเพราะว่าอาวุธศอกของเขานี่น่ากลัวเหลือเกินครับ
เดี๋ยวดูครับแม่เหมือนว่าโค้ชนายนี่จะส่งสัญญาณสงบศึกตั้งแต่ยกที่แล้วแต่ว่ามังกรขาวมาแบบนี้เดี๋ยวมีช็อตดีๆแล้วเอาลุยเข้าไปมีหมัดแย่หมัดแย่มาซ้ายมาซ้ายเข้ามาเอาโค้ชนายไม่โค้ชนายนี่ไปปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่ป้องกันไม่ได้นะครับ ว่าอาวุธ Muay Thai ไม่ใช่หมอนข้างนะฟาดไปฟาดมาแล้วนอนได้สบายนะครับองตวน
เฮ้ยเฮ้ย แม่แล้วถ้าพยายามเอาตัวรอดแบบนี้นี่น่ากลัวเหลือเกินครับกลัวจะไม่รอดสินี่ฮะ
โอ้
ยังคงเดินต่อไปครับมังกรขาวครับเดินเดินเดินแต่ต้องทำให้ได้ด้วยครับตีครับมีบัตรสายมาทีนะครับสองทีครับโค้ชนายว่ายังไงโดนแบบนี้ชุดใหญ่โดนแบบนี้ชุดใหญ่ครับเรี่ยวแรงยังดีอยู่หรือเปล่าครับ
โอ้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 เอาเอาเอาเมาแล้วหรือเปล่าเมาหรือเปล่า เอาบวกไปเอามันนี่ครับช่วงปลายปลายครับครึ่งยกหลังนี่โอ้โหดูครับ
โอ้ โอ้ดูครับแม่จังหวะการเร่งพอตัวเองไปถอยเนี่ยก็เลยเปิดโอกาสให้ทางด้านมังกรขาวเนี่ยเดินเข้าหาครับ แม่แบบนี้นี่ไม่ดีครับไปมั่นใจ ในอาวุธของคู่ต่อสู้ไม่ได้ครับโดนครับ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาครับ อ่า
แต่ความน่ากลัวของสิบมือนี่คือ แกตอบโต้ทีไรนี่น่ากลัวเหลือเกินครับ แล้วสุดท้ายนะครับประสบการณ์นะเอาตัวรอดให้ได้ครับ
นาทีสุดท้ายครับมังกรขาวพยายามเร่งเกมครับสิบหมื่นไฟนี้นี่การฟิตซ้อมเขาก็มีสะดุดด้วยนะครับเพราะว่าโดนหมากัดครับต้องไปฉีดยาหลายเข็มแล้วก็ป่วยไป ป่วยไปพักหนึ่งทำให้การฟิตซ้อมสะดุดครับแต่ว่าเขาเนี่ยเอาชนะตัวเองครับเพราะว่าเขาอยากเข้าชิงอยากเป็นแชมป์รายการนี้ครับก็เลยนี่แหละครับสู้กับตัวเองจนโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่สู้กับตัวเองจนมาถึงจุดนี้ได้ครับสิบหมื่นโค้ชนาย
อุ้ย
โอ้แต่ส่วนทางด้านมังกรขาวครับสองยกทำท่าจะยืนไม่ไหวครับยกนี้ก็สู้ได้อย่างเต็มที่ครับออกมาเดินครับแล้วก็ แหมตอนนี้นี่ก็เหมือนว่าจะผ่อนผ่อนลงไปแล้วครับ เหลือประมาณสักยี่สิบวินาทีสุดท้ายครับ
นี่ฮะก็ต้องชื่นชมนะครับหัวใจของทั้งคู่ครับ โดยเฉพาะนะวันนี้เนี่ยมังกร มังกรขาวนี่ต้องบอกว่าโอ้โหโดนจนแทบจะยืนไม่ได้ครับแต่พอมายกที่สามเนี่ยแกก็กัดฟันเดินสู้เดินทำกันต่อครับ
แชมป์โลก Rws ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์และเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทครับ เป็นสิ่งที่นักมวยครับใช้คำว่านักมวยทุกคนครับอยากสัมผัสแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับกับคู่มวยคุณภาพนี่ครับภาพที่สวย้งามครับ
โอ
We have a winner by way of unanimous decision. Red corner, Sibmuen. And now, ladies and gentlemen, we have the first Muay Thai warrior to enter R W S final in the on the December third sixteenth. Ladies and gentlemen, Sibmuen.
เอาละครับนี่คือโฉมหน้าครับของผู้ที่ผ่านเข้าไปยืนครับชิงชนะเลิศครับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทครับใน